สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับเผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ ครืนตีนะครับตัวนี้นะครับ ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจแบบพิเศษนะครับ สั่งทำก็ได้นะครับเพราะทางค่ายเราทำเองนะครับ พันหลักลึกนะครับนี่ครับเราจะพันหลักลึกมากนะครับเพราะจะได้กลมกลืนกับพื้นที่ที่ไปต่อนะครับ ดูรายละเอียดงานนะครับ ตัวนี้ต่อเป็นสาย PE นะครับตีเกลียว2เส้นนะครับ แน่นๆนะครับ ต่อเป็น PE ทองเหลืองตัวนี้เป็นเบอร์17นะครับ เป็นกากบาทนะครับเดี๋ยวนะครับโอ้ลองกล้องนิดนึง ครับผม ไม่มีทางอ้านะครับตัวนี้นะครับ ตูดจะมี2รูนะครับ ดูชัดนะครับ นี่เขาเรียกว่าทองเหลืองกากบาทนะครับไม่ใช่เลข8ธรรมดานะครับ ค่ายเราจะใช้เป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีทางอ้านะครับตัวนี้นะครับ เลข8กากบาทนะครับ ดูดีๆนะครับ ตูดจะมี2รูนะครับ ตัวนี้จะไม่มีทางอ้าออกไปได้นะครับเอ็นตัวนี้เป็นเบอร์120นะครับ ครับ120นะครับบ่วงตัวนี้ลูกค้าสั่งมา8นิ้วนะครับ หลักยาวตัวนี้14นิ้วนะครับดูแขนผมได้นะครับ หลักยาวลูกค้าสั่งมา14นิ้วนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับหลักยาวประมาณไหนหญ้าเยอะหรือใบไม้เยอะนะครับก็สั่งได้ขนาดของบ่วงนะครับ สั่งได้นะครับตัวนี้เป็นเอ็นเบอร์120นะครับเราจะทำประมาณ8นิ้วไม่เกิน8นิ้วนะครับ ถ้าเกินตัวนี้ก็จะหย่อนนิดนึงจะไม่สวยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้ครับ นะครับสายโยงก็จะเป็นกระดูกงู นะครับแต้มกาวนะครับหัวกลางท้ายเต็มเลยนะครับแน่นๆนะครับ สายโยงก็เป็นกระดูกงู นะครับ เผื่อลูกค้าสนใจนะครับสอบถามดูกันได้นะครับ เป็นผีเสื้อนะครับ จะเอากี่หลักก็สั่งได้นะครับ15หลัก30หลัก15 17 19 21มากกว่านี้ก็สั่งได้นะครับ ความสูงของหลักนะครับบ่วงขนาดของบ่วงนะครับสั่งได้นะครับ ทองเหลืองนะครับเน้นเลยนะครับทางค่ายนะครับไม่มีอ้านะครับตัวนี้นะครับ ทองเหลืองกากบาทนะครับสุดยอดนะครับ เป็นตัวที่ทางค่ายคิดว่าดีที่สุดนะครับ เจ๋งที่สุดนะครับ ลองดูได้นะครับ ไม่ใช่เลข8ธรรมดานะครับไม่ใช่16ธรรมดานะครับ แต่ครืนชนเราจะใช้เบอร์15ถ้าเลข8ธรรมดานะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเบอร์17กากบาทสุดยอดครับ นะครับ สายต่อจะรู้นะครับ โอเคนะครับสนใจสอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้ นะครับสีน้ำตาลนะครับใบไม้แห้ง นะครับ โทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้นะครับท่านจะต่อแบบไหนต่อตัวผู้ตัวเมียนะครับครืนชนครืนทางกึ่งทางกึ่งชนนะครับเจ้าขนาดเท่าไหร่เบอร์อะไรนะครับ สั่งได้นะครับเพราะค่ายเราทำเอง นะครับจะเอาสีประมาณไหนนะครับ นะครับ สวยๆนะครับหลังเก็บขอบแข็งนะครับ โอเคนะครับ โทรมาสอบถามก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้นะครับ ทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางนะครับของ COD นะครับ รับของค่อยจ่ายเงินนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ